นิธินะคะ เพื่อสร้างเด็กดีให้กับสังคมให้มีระเบียบวินัยรู้จักหน้าที่มีจิตสาธารณะ ปฏิบัติตนเป็นประโยชน์แก่ครอบครัวโรงเรียนชุมชนและประเทศชาติค่ะ ค่ะด้านผู้บัญชาการหน่วยบัญชาการทหารพัฒนานะคะ เป็นประธานในพิธีส่งมอบโครงการพัฒนาแหล่งน้ำที่จังหวัดอ่างทองให้ใช้ประโยชน์ต่อไปค่ะ พลเอกสมหมายเกาตีระนะคะ ผู้บัญชาการหน่วยบัญชาการทหารพัฒนากองบัญชาการกองทัพไทยค่ะ เป็นประธานในพิธีส่งมอบโครงการพัฒนาแหล่งน้ำขุดลอกคูคลอง และส่งมอบโครงการก่อสร้างเส้นทางในพื้นที่ตำบลองครักษ์อำเภอโพธิ์ทองจังหวัดอ่างทอง ที่หน่วยพัฒนาการพิเศษหน่วยบัญชาการทหารพัฒนากองบัญชาการกองทัพไทยนะคะ ได้นำเครื่องจักรกลหนักเข้าดำเนินการขุดลอกคูคลอง โดยได้ทำการกำจัดวัชพืชที่ขวางทางน้ำที่ทำให้ลำคลองตื้นเขินนะคะ จากตะกอนดินโคลนจนทำให้น้ำจากคลองส่งน้ำไหลผ่านไม่สะดวก เพื่อใช้เป็นแหล่งกักเก็บน้ำสำหรับการทำนาและการเกษตร ตลอดจนเป็นแหล่งกักเก็บน้ำตามธรรมชาติค่ะ อีกทั้งยังเป็นแหล่งเพาะพันธุ์สัตว์น้ำในพื้นที่ โดยมอบให้แก่นายปวินชำนิประสานนะคะผู้ว่าราชการจังหวัดอ่างทอง และนายสุรเชษฐ์นิ่มกุลค่ะนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดอ่างทอง เพื่อให้ทำการดูแลรักษาแหล่งน้ำดังกล่าวต่อไปค่ะ